พระอาจารย์ครับในยุคของอาจารย์เนี่ยอาจารย์รู้จักพราหมณ์รุ่นใหญ่ที่รู้จักศาสตร์ในการอัญเชิญเทพเจ้าสำเร็จวิชาตำราหลวงใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
ท่านชื่ออะไรฮะอาจารย์
พราหมณ์ขจร
ท่านท่านเก่งขนาดไหนครับความเก่งกาจอาจารย์
ก็ก็ก็เวลาบวงสรวงของอาจารย์อิฐก่อนเนี่ย มีคนบอกว่าเนี่ยเทพมาเพียบเลย
โอ้ อาจารย์อิฐไม่เท่าไหร่แต่ว่าเขาว่าพระชัยหลังช้างด้วยสิอาจารย์
ใช้หลังช้างก็เจ้าคุณสุพจน์ใช้ใช้พราหมณ์ขจร
โอ้งานใหญ่นะอาจารย์พระชัยหลังช้างเนี่ย
อ่าก็ใช้พราหมณ์ขจร
แล้วท่าน อ่าน
ว่าเวลาทำนพเคราะห์ก็ใช้พราหมณ์ขจรเจ้าคุณสุพจน์นะเจ้าคุณมงคลเทพอ่ะก็ใช้พราหมณ์ขจร
ครับ ครับอาจารย์ แล้วสันสกฤตนี่อ่านได้ด้วยเหรออาจารย์
ไม่ใช่ฮะเขาเรียกภาษาภาษาพราหมณ์
ภาษาพราหมณ์
ภาษาพราหมณ์เออตัวพราหมณ์คนอื่นตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะพอเจ้าขจรตายไปก็จบเลย
โอ้ แล้วเป็นเป็นอาจารย์ของที่อยู่องค์รูปปัจจุบันด้วยเหรออาจารย์
บอกอย่าไปพูดเลยไม่ดี
อ่าฮะโอ้โห
เพราะเขาไม่ยอมรับเดี๋ยวเดือดร้อน
อ่าฮะ
อย่าไปยุ่งเลย
อาจารย์เอ่อ
คืออย่างนี้พราหมณ์ขจรเนี่ยเป็นลูกพราหมณ์ขาบ
ครับ
พราหมณ์ขาบเนี่ยก็สนิทกับอาจารย์ไหวแล้วพราหมณ์ขจรก็บวชกับอาจารย์ไหว
ครับอาจารย์ อือฮึ
แล้วพ่อมากับพราหมณ์ขาบก็สนิทกัน
อืม
เพราะมันสนิทมาหลายหลายชั้นไงมันหลายชั้น
โอ้โห แล้วอาจารย์ก็ได้มาร่วมงานกับพราหมณ์ขจรอีก
ก็มาเพราะว่าว่าว่าอาจารย์ไหวก็ก็บอกอาจารย์ไหวก็ใช้พราหมณ์ขจรอยู่ตลอด
อืม
ตัวอาจารย์ไหวก็ใช้พราหมณ์ขจรเนี่ยก็ต่อเนื่องกันมา
ต่อเนื่องกันมาเลยเหรออาจารย์ แล้วพราหมณ์เขาปฏิบัติยังไงล่ะอาจารย์
ก็พราหมณ์ขจรไม่กินเหล้าไม่เที่ยวไม่เที่ยวผู้หญิงไม่เที่ยวไม่เที่ยวไม่เที่ยวเตะ
เขาเขาถือจารีต
เพราะเขาถือเขาไม่เขายังเขาถือศีลห้าดี
โอ้
ง่ายๆจบ
อาจารย์ถ้าพราหมณ์ขจรแต่นับถือพระเหรออาจารย์
เขาก่อนจะบวชพระก่อนจะบวชพราหมณ์ได้ต้องบวชพระก่อน
ต้องบวชพระก่อนเหรอฮะ
แล้วถึงว่าจุก
อาจารย์อันนี้คือพราหมณ์แบบทางไทยเหรอฮะ
พราหมณ์พราหมณ์ไม่ใช่พราหมณ์ไทยครับพราหมณ์พราหมณ์หลวง
พราหมณ์หลวง
ใช่พราหมณ์บวชพราหมณ์นั่นแหละบวชพราหมณ์บวชพราหมณ์อื่นไม่เกี่ยวนะ
พราหมณ์อื่นไม่เกี่ยวใช่
อ่าพราหมณ์พราหมณ์บวชพราหมณ์เท่านั้นนะเพราะมีเชื้อสายพราหมณ์นั่นจะบวชได้นะ
อ๋อ
คนเดียวที่ไม่มีเชื้อสายพราหมณ์แล้วบวชได้คือพราหมณ์อุรุชิน
อ๋อ
คนเดียวเท่านั้นนอกนั้นไม่มี
ครับผม โอ้
พราหมณ์อุรุชินก็กินเหล้าทั้งวัน
โอ้โห ครับอาจารย์
เมากินเหล้าหึมเลย
เขาว่าพราหมณ์อุรุคิน
เที่ยวผู้หญิงด้วย
อาจารย์พราหมณ์อุรุคินเหนียวคงกระพันนะอาจารย์
ก็ก็ไม่มีปัญหาก็พราหมณ์อุรุชินก็เกรงกลัวพ่อมา
อ๋อครับผม โอ้โห
พ่อมาเหนือกว่า
อาจารย์ฮะพราหมณ์ขจรนี่ก็ก็ติดอันดับเป็นพราหมณ์ระดับประเทศนะอาจารย์
ใช่ ก็ทำอยู่ด้วยกัน
อยู่
ก็มาเวลาพราหมณ์พิธีพราหมณ์จรมาเป็นเจ้าพิธีอ่ะ
อือฮึ
ทำแล้วพ่อมาก็เป็นเจ้าพิธี
ครับ
ทุกครั้งอ่ะ
ทุกครั้งนะอาจารย์นะ
เสกพระของพราหมณ์จรก็มาเป็นเจ้าพิธีทุกครั้ง
ครับผม
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ถ้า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 อย่างนั้น
อืมแต่เสียดายท่านจากไปแล้วนะอาจารย์
อ่าไม่ลูกเขาก็มีแต่ว่าลูกเขาอีกแบบหนึ่งนั่นเองแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม ครับ โอ้เสียดายเสียดายที่ก็ฝากไว้เป็นตำนานของแผ่นดินนะฮะเอ่อจารึกชื่อพราหมณ์ขจรนาคะเวทิน
พระครูยานขยุมภู
ใครใครเป็นคนตั้งฮะ
ในที่ชื่อหลวงฮะชื่อตั้งแต่รุ่นรุ่นทวดเขา
เขาเขาสืบกันมาเหรอฮะ
เขาสืบ
โอ้โห
ชื่อนี้มันจะตั้งกับทวดเขาเขาเอาชื่อทวดชื่อยศทวดเขา
ครับผมครับผม
มันยศนะไม่ใช่ชื่อเป็นยศ
ครับ ครับ